สวัสดีค่ะน้องนภา
สวัสดีเจ้า
ครับ
ไปเดี๋ยวเราจะพามาดูรถไถของเกาหลีนะเจ้าว่ามัน แตกต่างกับบ้านเราจะใดนะเจ้า
ครับ
ตามมาเพื่อเจ้าไถ ขอถ่ายหน่อย นี่เจ้าไอ้ใช่ไหม
อ๋อ
ไปผ่านแล้วนะไปผ่าน
อันนี้ก็เป็น ใหญ่มากเลยนะครับ
เจ็ดแปด
มีสี่อันครับคุณแม่ครับ
แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกแปดสามยี่สิบสี่แปดสี่
สามสิบสอง
สามสิบสอง โอ้ใบผ่านสามสิบสองใบนะเจ้า
และข้างหลังอีกครับ
นี่อะไรคะ
อันนี้เอาไว้พรวนดินครับแม่
โอ้
ไถเสร็จก็พรวนไปทีเดียวเลยนะครับ
เทคโนโลยีบ้านมันนี่ก้าวไกล
ตรงนี้ก็ เยอะมากเลยนะครับ รถไถ
เขากำลังไถนาด้วยนะคะ
นี่นะครับ
พอพอพอ พอพื้นที่ในการเพาะปลูกของเจ้า กว้างขวางมาก ตอนนี้เกาหลีเริ่มฮ้อนแล้วนะเจ้า
ครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องมือเกษตรทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับ คันใหญ่มากนะครับ เขาก็จะมีแอร์ด้วยนะรถรถไถเขานะครับ ก็จะมีหลายคันมากเลยนะครับ นะครับ ตรงนั้นอีกสองคันนะครับ แต่ละคันก็ แตกต่างกันออกไปนะครับ อ่าน้องนภาเรามายืนเทียบล้อหน่อยครับ น้องนภาสูงร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ คันใหญ่มากนะครับ
โห
นะครับ
เขาอยู่ในนี้ได้สบายๆเลยนะคะเนี่ย ร้อย อันนี้ร้อนมากค่ะนี่ร้อนมาก
ครับ <laughs> เยอะแยะเลยครับ เครื่องมือเกษตรดูครับ ไปคุณแม่ครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างๆนู้นดีกว่า ฝั่งนู้น มีรถแมคโครด้วยนะครับ
ไหนคะ
รถแมคโครฝั่งนู้นครับ ตรงนี้เป็นทางขึ้นครับ นี่ คันใหญ่มาก
แต่รถแม่โคบ้านของแบบนี้เป็นตะขาบในบ้านเขานะ
อันนี้ก็เป็นแบ็คโฮที่
ไม่ไม่ใช่ตีนตะขาบเหมือนที่ประเทศไทย
ครับเขาเอาไว้ทำนาครับ
ใช่ไหมคะ อ๋อ
เขาน่าจะทำเป็นหมื่นไร่นั่นละมั้งไหมครับใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็มีถาดนะครับถาดปลูกข้าวครับเพาะกล้าข้าวนะครับ คุณแม่มาดูฝั่งนี้ครับ อันนี้เป็นถาดนะครับ แบ็คโฮ
ข้างในหนูเขาก็ไถนากันนะคะ
ตรงนี้เป็นถาดนะครับ
มันร้อนเจ้า ค่ะเพราะเพราะกล้าเพราะกล้าข้าวนะคะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะตอนนี้ที่นี่เขาก็เริ่มที่จะ เอ่อเพาะปลูกกันแล้วนะครับ
ค่ะ
นะครับทุ่งนาเขาก็ เริ่มแล้วนะครับที่นี่เขาไม่ต้องพึ่งพาน้ำฝนนะครับเขามีระบบชลประทานที่ดีมากเลยนะครับ ก็ผันน้ำเข้า ที่ดินของตัวเองก็ ทำนาได้เลยหรือทำเกษตรอย่างอื่นได้เลยนะครับ นี่ครับ เยอะมากเลยนะครับ ถาดเพาะ กล้าข้าวนี่น้องนภา
อ๋อเจ้า
ไปเรากลับกันดีกว่าค่ะน้องนภา
ค่ะ
ขอให้คนขายแรงทุกคนสู้ๆนะคะ
สู้ๆนะเจ้างานอะไรไม่ก็อีนะเจ้าเราสู้ๆนะเจ้า
น้องนภาก็เพิ่งรับจ้างมานะครับเมื่อกี้นะครับ
เจ้า
ทำความสะอาดนะครับ ได้พิเศษเท่าไหร่นะครับ
สองหมื่นบาทค่ะ
<laughs> วันนี้เหนื่อยบ่นเหนื่อยนะครับน้องนภาเหนื่อยก็ขุดดินอีกนะครับ <laughs> ครับผมโอเคครับบ๊ายบาย
ค่ะ